จังหวะระบบเบรกเนี่ยคือนุ่มมากเราขับเรารู้สึกปลอดภัยค่ะ แบบให้ความรู้สึกแตกต่างกับการขับรถกระบะในจินตนาการเลยค่ะ
เหมือนแบบมีความกระจายแรงเบรกช่วยให้แบบมันไม่เบรกติดอะ
แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยของรถนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ เวลาที่มีรถเข้ามาข้างๆนะคะ ในมุมอับนะคะ ก็จะมีสัญญาณเตือนสะดวกมากๆเลยนะคะ
จะขับกลับมาเนี่ยคือแบบมีรถแบบปาดมาอย่างเงี้ยตัวเซ็นเซอร์เขาเนี่ยค่ะด้านขวากระจกอะคือเขาขึ้นโชว์มาเลยว่าเฮ้ยมีรถใกล้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะ
เวลาที่จะถอยจอดนะ ก็มีกล้องรอบคันแบบ 360 องศาเลยนะคะ คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
เรามองเห็นท้ายอย่างชัดเจนนะก็ทำให้มั่นใจในวงเลี้ยวแล้วก็ในการเข้าจอดทุกที่เลยอะค่ะ
ตื่นเต้น แต่เรารู้ว่ารถอ่ะมันดีแล้วก็สมรรถนะเขาดีนะคะ ต่อให้เราจะเลี้ยวจะเบรกยังไง รถคันนี้ก็ทำให้เราปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจได้แน่นอน